พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ 15 พฤศจิกายน คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณสตีเวน ทอมสัน ไอโอวา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง พลังแห่งการยอมรับ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมาระโกบทที่ 10 ข้อ 46 ถึง 52 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมาระโกบทที่ 10 ข้อ 49 พระเยซูทรงหยุดประทับยืนอยู่ แล้วตรัสสั่งให้เรียกคนนั้นมา เขาจึงเรียกคนตาบอดนั้น ว่าแก่เขาว่า จงชื่นใจและลุกขึ้นเถิด พระองค์ทรงเรียกเจ้า คุณสตีเวน ทอมสัน เป็นพยานว่า
ผมมักจะนึกถึงความเจ็บปวดทางด้านอารมณ์ และความผิดหวังอย่างสุดซึ้งของลูกสาวคนโต เมื่อวัยรุ่นหญิงกลุ่มหนึ่งปฏิเสธเธอ ผมสงสัยว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มนั้นให้การยอมรับลูกสาวของผม เธออาจได้รับการยอมรับจากคนทั้งกลุ่ม พวกเราไม่กี่คนที่เข้าใจถึงอิทธิพลที่อันทรงพลังที่เรามี ไม่ว่าจะดีหรือร้ายในกลุ่ม ในพระคัมภีร์มาระโกบทที่ 10 เราได้เรียนรู้เรื่องราวของบาทิเมอัสชายตาบอด ผู้ซึ่งไร้ประโยชน์จากสายตาของฝูงชน แต่เมื่อพระเยซูแสดงความสงสารและให้ความสำคัญแก่เขา คนอื่นๆก็เริ่มเห็นคุณค่าของบาทิเมอัสเช่นกัน น้ำเสียงตำหนิของพวกเขาเปลี่ยนเป็นการยอมรับ เพราะการให้เกียรติของพระเยซูที่มีต่อบาทิเมอัส พวกเขาร้องเรียกบาทิเมอัสว่า จงชื่นใจและลุกขึ้นเถิด พระองค์ทรงเรียกเจ้า เรื่องนี้ต้องอาศัยความกล้าที่จะยอมรับ และรักที่จะถูกปฏิเสธจากสังคม แต่เมื่อเราถูกเรียกให้ทำตามแบบอย่างของพระเยซู ในการแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อทุกคน การที่เรารักคนที่เพื่อนๆมองว่าไม่คู่ควร จะเป็นการช่วยให้เพื่อนทำตามแบบอย่างของเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความรักของพระเจ้าเป็นแรงบันดาลใจให้ข้าพเจ้ารักผู้อื่น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่รู้สึกว่าไม่คู่ควรกับความรักของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า บางครั้ง เป็นเรื่องไม่ง่ายเลย ที่จะยอมรับและรักผู้ที่ใครๆก็ไม่รัก แต่ด้วยพระคุณของพระองค์ จะช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีใจกล้าที่จะรักทุกคน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ